挖挖马马
尼尼
木木
ค่ะ ทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบนะคะ
挖
มา มา คำนี้นะคะ มาจากคำว่า มามา มามา ที่แปลว่า คุณแม่ ดังนั้น มา มา แปลว่าแม่ค่ะ
马
มา มา แปลว่าม้า
尼
หมี่
尼
หมี่ แปลว่าข้าวสาร
木
มู่ มู่ แปลว่า ไม้
妈妈
มาม่า
妈妈
มาม่า แปลว่า คุณแม่ค่ะ
马马
หมา แปลว่าม้า
尼
หมี่
尼
หมี่ หมี่ แปลว่า ข้าวสาร
木
มู่ มู่ แปลว่าไม้
你早
หนีเจ้า ค่ะ ถ้าเสียงสามติดกับเสียงสามนะคะ เสียงสามปกติจะคือเสียงเอกถูกไหมคะ ให้เปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสอง เป็นเสียง เสียงสองก็คือเป็นเสียงจัตวานะคะ ดังนั้นเราจะอ่านว่า
你早
หนีเจ้า หนีเจ้า
你早
แต่ถ้าคำว่าหนีนะคะ อยู่ตัวเดียวโดดๆ จะอ่านว่าหนีนะคะ ที่แปลว่าคุณหรือเธอ แต่เมื่อมันมาเจอเสียงสาม สองตัวติดกัน ดังนั้นต้องเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสองเป็นจัตวา จึงอ่านว่าหนีจ่า แปลว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ
你早
หนีเจ้า
你早
หนีเจ้า อรุณสวัสดิ์
爸爸早
ป้าป่าเจ้า ป้า
妈妈早
มามาเจ้า ป้าป่า แปลว่าคุณพ่อ เจ้า แปลว่าอรุณสวัสดิ์นะคะ ก็คือมาจากคำว่าหนีเจ้านั่นเอง เจ้าตัวเดียวก็แปลว่าอรุณสวัสดิ์เหมือนกัน ป้าป่าเจ้า แปลว่าเอ่ออรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณพ่อ อ่านในรูปนี้นะคะ เป็นเขาเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ต่อไป มามาเจ้า มามาเจ้า สวัสดี อรุณสวัสดิ์ครับ คุณแม่
你早。
หนีเจ้าอ่ะ บทสนทนานี้นะคะ เขาเจอเพื่อนใช่ไหมคะ เขาก็หนีเจ้าก็อรุณสวัสดิ์
你早。
หนีเจ้าอ่ะก็ทักทายกลับนะคะ ก็อรุณสวัสดิ์ค่ะ อ่ะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ มา มา ตัวนี้นะคะ คือเสียง อ่า เราซื้อเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงมันมีทั้งหมดสี่เสียงนะคะ เสียงหนึ่งนะคะ คือเสียงจัตวา อ๋อ ขอโทษค่ะ เสียงหนึ่งนะคะ คือเสียงสามัญ อืม สามัญ เสียงหนึ่งคือเสียงสามัญ เสียงสอง เสียงสองก็คือตัวนี้ คือจัตวา เสียงสามตัวนี้คือเสียงเอก เสียงสี่ตัวนี้คือเสียงโท อ่ะ เด็กๆพูดตามเราเจอนะคะ สามัญ สามัญ จัตวา เอก โท มา หมา หมา มา มู หมู หมู่ มู่ มัว หมัว หมัว มั่ว ฟ้า ฝา ฝา ฝ่า มี หมี หมี่ มี่ ฟู ฝู ฝู ฟู่ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนวรรณยุกต์นะคะ เสียงหนึ่งนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงสองคือเสียงจัตวา เสียงสามคือเสียงเอก เสียงสี่คือเสียงโท สามัญ จัตวา เอก โท มา หมา หมา มา มา หมา หมา มา มู หมู หมู่ มู่ มู หมู หมู่ มู่ มัว หมัว หมัว มั่ว ฟ้า ฝา ฝา ฝ่า ฟ้า ฝา ฝา ฝ่า มี หมี หมี่ มี่ มี หมี หมี่ มี่ ฟู ฝู ฝู ฟู่ อ่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่หนูจะต้องทบทวนก็คือ วรรณยุกต์นะคะ จำให้ดีนะคะ เสียงหนึ่ง สามัญ เสียงสอง จัตวา เสียงสาม เสียงเอก เสียงสี่ เสียงโท อ่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ